สวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในตำนานลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ นั่นคือแผ่นจารึกที่ เก้า จากแผ่นจารึกมรกตของ Thoth แผ่นจารึกมรกตถูกเชื่อว่าถูกเขียนโดย Thoth เทพเจ้าแห่งปัญญาของอียิปต์โบราณ ผู้ที่นำความรู้และภูมิปัญญาอันลึกลับมาสู่มวลมนุษย์ แต่ละแผ่นบรรจุความรู้อันลึกลับเกี่ยวกับจักรวาลจิตวิญญาณและการปลดปล่อยตนเอง จากข้อจำกัดของโลกวัตถุแผ่นจารึกเหล่านี้ถูกกล่าวว่าเก่าแก่กว่าประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ และถูกซ่อนไว้ในวิหารใต้พีระมิดแห่งกีซ่า แผ่นจารึกที่ เก้า กุญแจสู่อิสรภาพของห้วงเวลา ซึ่งพูดถึงการปลดปล่อยจิตวิญญาณจากพันธนาการของเวลาและมิติ ถือเป็นหนึ่งในแผ่นจารึกที่ลึกลับและทรงพลังที่สุด ในแผ่นจารึกนี้ Thoth ได้อธิบายถึงธรรมชาติที่แท้จริงของเวลาและพื้นที่ ว่าเป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นโดยการรับรู้ที่จำกัดของมนุษย์ ท่านได้เปิดเผยวิธีการที่จิตวิญญาณสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการเหล่านี้ และเดินทางอย่างอิสระผ่านห้วงเวลาและมิติต่างๆ ความสำคัญของแผ่นจารึกที่ เก้า แผ่นจารึกที่ เก้า ถือเป็นกุญแจสำคัญในชุดแผ่นจารึกทั้งหมด เพราะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างความรู้ทางกายภาพและจิตวิญญาณ Thoth ได้บันทึกว่าผู้ที่เข้าใจและปฏิบัติตามคำสอนในแผ่นจารึกนี้ได้ จะสามารถยกระดับจิตสำนึกขึ้นสู่ระดับที่สูงกว่า และบรรลุสถานะที่เรียกว่าผู้เดินทางข้ามเวลา Time Traveler ซึ่งสามารถเข้าถึงอดีตปัจจุบันและอนาคตได้ตามต้องการ การเดินทางผ่านมิติต่างๆ Thoth ได้อธิบายว่าจักรวาลประกอบด้วยมิติที่ซ้อนทับกันถึง เก้า ระดับ โดยแต่ละระดับมีกฎเกณฑ์และความเป็นจริงที่แตกต่างกัน มนุษย์ส่วนใหญ่รับรู้เพียงมิติที่สามเท่านั้น แต่ผ่านการฝึกฝนทางจิตเราสามารถเข้าถึงมิติที่สูงขึ้นได้ โดยเริ่มจากการทำสมาธิที่เรียกว่าการหายใจแห่งแสงสว่าง ซึ่งช่วยให้จิตวิญญาณแยกออกจากร่างกายชั่วคราวเพื่อสำรวจมิติอื่นๆ บทสำคัญจากแผ่นจารึกที่ เก้า Thoth ได้บันทึกข้อความสำคัญไว้มากมาย ซึ่งเป็นกุญแจสู่การเข้าใจความลับของจักรวาล จงรู้ไว้เถิดมนุษย์ว่าทุกสิ่งที่ดำรงอยู่นั้นมีเพียงแค่ภาพลวงตา เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นเพียงหนึ่งเดียวในความเป็นจริงแล้ว พลังงานเดียวกันนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดการสร้างสรรค์ทั้งปวง เมื่อเจ้าได้เรียนรู้ที่จะมองทะลุผ่านม่านแห่งภาพลวงตา เจ้าจะรู้ว่าช่องว่างและเวลาไม่ได้แยกจากกัน แต่เป็นหนึ่งเดียวกันในความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า แสงสว่างคือการแสดงออกของจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ เมื่อเจ้าเรียนรู้ที่จะควบคุมแสงสว่างนี้ เจ้าจะสามารถเดินทางไปยังทุกที่ในห้วงอวกาศและเวลา จงเข้าใจว่าเวลาไม่ได้เคลื่อนที่แต่เป็นเจ้าต่างหากที่เคลื่อนที่ผ่านเวลา เมื่อเจ้าเข้าใจความจริงนี้ เจ้าจะเป็นอิสระจากพันธนาการแห่งเวลา ผู้ที่ได้เรียนรู้ที่จะใช้พลังแห่งความมืดและแสงสว่าง จะสามารถเดินทางข้ามขอบเขตที่แยกโลกต่างๆออกจากกัน จงใช้กุญแจนี้ และเจ้าจะเป็นอิสระจากข้อจำกัดของกายภาพ คำสอนหลักจากแผ่นจารึกที่ เก้า หนึ่ง การเดินทางของจิตวิญญาณ แผ่นจารึกได้อธิบายเทคนิคที่เรียกว่า การถอดประสบการณ์จิต ซึ่งช่วยให้จิตวิญญาณสามารถแยกออกจากร่างกาย และเดินทางไปยังมิติต่างๆได้อย่างอิสระ ท็อตบรรยายวิธีการฝึกฝนที่เรียกว่า การหายใจเจ็ดจังหวะ โดยการหายใจเข้าลึกๆเป็นจังหวะพิเศษพร้อมกับจินตนาการถึงแสงสีม่วงที่หมุนวนรอบร่างกาย ท็อตยังได้บรรยายถึงสถานที่ที่เรียกว่า ห้องโถงแห่งอเมนติ ซึ่งเป็นศูนย์กลางพลังงานที่อยู่ใต้พีระมิดแห่งกีซ่า ที่ซึ่งผู้ปฏิบัติสามารถเข้าไปเรียนรู้ความรู้โบราณ และพบกับผู้พิทักษ์แห่งปัญญา สอง การเอาชนะข้อจำกัดของเวลา Mastery of Time ท็อตสอนว่าเวลาไม่ใช่เส้นตรงดังที่มนุษย์เข้าใจแต่เป็นวงจรที่ซับซ้อนหรือเป็นเกลียว ที่ทุกช่วงเวลาเกิดขึ้นพร้อมกันเพียงแต่มนุษย์รับรู้แค่ส่วนเดียวในแต่ละขณะ ท่านอธิบายถึงจุดศูนย์กลางแห่งเวลา ซึ่งเป็นสถานะที่ผู้ปฏิบัติสามารถเห็นอดีตปัจจุบัน และอนาคตในเวลาเดียวกันได้ สาม ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทุกสรรพสิ่ง Universal Oneness ท็อตสอนถึงหลักการที่เรียกว่าทฤษฎี The Chaos ที่ว่าทุกสิ่งในจักรวาลเชื่อมโยงกันในระดับควอนตัม แม้วัตถุจะอยู่ห่างกันมากเพียงใด การเปลี่ยนแปลงในส่วนหนึ่งของจักรวาลจะส่งผลต่อส่วนอื่นๆทั้งหมด ซึ่งเป็นพลังงานพื้นฐานที่เชื่อมทุกสิ่งในจักรวาลเข้าด้วยกัน ผู้ที่สามารถเข้าถึงพลังงานนี้จะสามารถสื่อสารกับทุกชีวิตและสสารในจักรวาลได้ โดยไม่มีข้อจำกัดด้านระยะทางหรือเวลา สี่ กฎแห่งความสมดุล แผ่นจารึกอธิบายถึงกฎแห่งขั้วตรงข้าม ที่ว่าทุกสิ่งในจักรวาลมีคู่ตรงข้ามเช่นแสงสว่าง ความมืด ร้อนเย็น ชายหญิง ท็อตสอนว่าการเข้าถึงปัญญาอันสูงสุดต้องเรียนรู้ที่จะสร้างความสมดุลระหว่างคู่ตรงข้ามเหล่านี้ภายในตนเอง ห้า การป้องกันตนเองจากพลังงานลบ Psychic Protection ท็อตได้มอบเทคนิคที่เรียกว่าโล่แห่งแสงหรือ Shield of Light เพื่อป้องกันตนเองจากพลังงานลบและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมิติอื่น โดยการสร้างโดมพลังงานแสงรอบตัวด้วยการจินตนาการและท่องคาถาพิเศษ ท่านเตือนถึงอันตรายจากสิ่งที่เรียกว่าเงาแห่งการหลอกลวง ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในมิติอื่นที่อาจหลอกลวง และดูดพลังงานจากผู้ที่ไม่ระมัดระวัง อิทธิพลและมรดกทางความคิด แผ่นจารึกมรกตของ Thoth โดยเฉพาะแผ่นจารึกที่ เก้า ได้มีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อศาสตร์เฮอร์เมติก และแนวคิดทางจิตวิญญาณตลอดหลายพันปี ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของขบวนการทางปรัชญา และจิตวิญญาณหลายสำนักในโลกตะวันตกรวมถึง การแปรธาตุทางวิทยาศาสตร์ เหล่านักเล่นแร่แปรธาตุในยุคกลาง ได้รับแรงบันดาลใจจากหลักการของแผ่นจารึกที่ เก้า โดยเฉพาะแนวคิดที่ว่า เบื้องบนฉันใดเบื้องล่างฉันนั้น as above so below เพื่อพยายามเปลี่ยนโลหะธรรมดาให้เป็นทองคำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ โหราศาสตร์และดาราศาสตร์ Astrology and Astronomy แนวคิดเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างดวงดาวกับชีวิตมนุษย์ในแผ่นจารึกที่ เก้า ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญของโหราศาสตร์ตะวันตก ความรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์และการโคจรที่ถูกบันทึกไว้ในแผ่นจารึก แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอันลึกซึ้งเกี่ยวกับระบบสุริยะที่เกิดขึ้นก่อนยุคสมัยใหม่หลายพันปี หลักการโหราศาสตร์ในแผ่นจารึกที่ เก้า ตามแผ่นจารึกที่ เก้า Thoth ได้อธิบายว่าดวงดาวไม่ได้เป็นเพียงวัตถุทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณ และพลังงานที่มีอิทธิพลต่อทุกสิ่งในจักรวาล ท่านได้บรรยายถึงระบบที่ซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์เจ็ดดวง ได้แก่ ดาวเสาร์ เชื่อมโยงกับกาลเวลาและกรรม ดาวพฤหัสบดี เชื่อมโยงกับการเติบโตและการขยายตัว ดาวอังคาร เชื่อมโยงกับพลังและการกระทำ ดวงอาทิตย์ เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและชีวิต ดาวศุกร์ เชื่อมโยงกับความรักและความสามัคคี ดาวพุธ เชื่อมโยงกับการสื่อสารและสติปัญญา ดวงจันทร์ เชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกและอารมณ์ Thoth อธิบายว่าแต่ละดาวเคราะห์มีความถี่เฉพาะ และส่งผลต่อช่วงเวลาของวัฏจักรชีวิต ทำให้เกิดเป็นรูปแบบที่เรียกว่ากงล้อแห่งดวงชะตา ซึ่งเป็นแนวคิดที่ต่อมาได้รับการพัฒนาเป็นจักรราศีในโหราศาสตร์ตะวันตก ผลต่อโหราศาสตร์สมัยใหม่ ความรู้จากแผ่นจารึกที่ เก้า ได้ถูกถ่ายทอดผ่านนักปราชญ์อียิปต์โบราณ ไปสู่กรีกโรมัน และต่อมาเข้าสู่ยุโรปในยุคกลาง ก่อให้เกิดพัฒนาการของโหราศาสตร์ตะวันตกดังที่เรารู้จักในปัจจุบัน ระบบของการทำนายผ่านดวงดาวที่อธิบายไว้ในแผ่นจารึกของ Thoth มีความซับซ้อนมากกว่าโหราศาสตร์ทั่วไปในปัจจุบัน โดยพิจารณาไม่เพียงแค่ตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในจักรราศี แต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์หลายมิติระหว่างดาวเคราะห์ทั้งหมด และมิติที่มองไม่เห็นด้วย การเดินทางทางจิตวิญญาณ เทคนิคการถอดจิตออกจากร่างที่ถูกอธิบายไว้ในแผ่นจารึกที่ เก้า ได้กลายเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติที่เรียกว่า การเดินทางทางจิต หรือ Astral Projection ในปัจจุบัน Thoth ได้บันทึกวิธีการและเทคนิคอันละเอียด เกี่ยวกับการปลดปล่อยจิตวิญญาณจากร่างกายชั่วคราว เพื่อสำรวจมิติต่างๆ ธรรมชาติของร่างกายจิต ตามคำสอนของ Thoth มนุษย์ไม่ได้มีเพียงร่างกายทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังมีร่างกายอีกหลายชั้น โดยเฉพาะร่างกายจิต ซึ่งเป็นร่างกายที่ละเอียดกว่า และสามารถแยกออกจากร่างกายทางกายภาพได้ ร่างกายจิตนี้ประกอบด้วยพลังงานที่มีความถี่สูงกว่า และสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ โดยไม่มีข้อจำกัดทางกายภาพ Thoth ได้บรรยายว่าร่างกายจิตมีลักษณะคล้ายร่างกายทางกายภาพ แต่มีแสงเรืองรองสีเงินหรือสีทอง และเชื่อมต่อกับร่างกายทางกายภาพด้วยเส้นคอร์ดสีเงิน Silver Cords ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนสายสัญญาณที่ส่งพลังงาน และการรับรู้ระหว่างร่างทั้งสอง ระดับของการเดินทางทางจิต Thoth ได้อธิบายว่ามีระดับของการเดินทางทางจิตที่แตกต่างกัน หนึ่ง ระดับการตระหนักรู้ตนเอง ระดับแรกของการถอดจิต เป็นการลอยอยู่เหนือร่างกายไม่ไกลนัก สามารถเห็นร่างกายทางกายภาพของตนเอง และสภาพแวดล้อมในโลกวัตถุได้ สอง ระดับมิติคู่ขนาน เป็นการเข้าถึงเวอร์ชั่นอื่นของโลกที่เรารู้จัก อาจมีความแตกต่างเล็กน้อย หรือแตกต่างอย่างมากจากโลกของเรา สาม ระดับวิถีดวงดาว การเดินทางไปยังดาวเคราะห์และดาวฤกษ์อื่นๆ โดยใช้ท่อแสง ที่เชื่อมต่อระหว่างดวงดาวต่างๆ สี่ ระดับอาณาจักรสูง การเข้าถึงมิติที่มีความถี่สูงกว่า ซึ่งเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการสูงกว่ามนุษย์ เช่น ผู้พิทักษ์ Guardians และครูทางจิตวิญญาณ ห้า ระดับหอแห่งอเมนติ ระดับสูงสุดของการเดินทางทางจิต เป็นการเข้าถึงห้องแห่งความรู้ ที่เก็บบันทึกของทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น และจะเกิดขึ้นในจักรวาล อย่างไรก็ตาม Thoth ได้เตือนถึงอันตรายของการเดินทางทางจิต โดยไม่มีการเตรียมตัวที่เหมาะสมเช่น การมีสิ่งมีชีวิตในมิติอื่นที่อาจพยายามดึงพลังงานจากผู้เดินทางทางจิต หรือแม้แต่พยายามครอบครองร่างกายทางกายภาพขณะที่จิตวิญญาณอยู่นอกร่าง การหลงทาง ผู้เดินทางอาจสูญเสียการเชื่อมต่อกับร่างกายทางกายภาพ และไม่สามารถหาทางกลับได้โดยเฉพาะหาก Silver Cords ถูกตัดหรือเสียหาย การสูญเสียพลังงาน การเดินทางทางจิตต้องใช้พลังงานมาก และหากไม่มีการฝึกฝนที่เหมาะสมอาจทำให้เกิดความอ่อนเพลียทางพลังงานอย่างรุนแรง เพื่อป้องกันอันตรายเหล่านี้ Thoth ได้สอนเทคนิคโล่แห่งแสง Shield of Light โดยการจินตนาการว่าร่างกายจิตถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีขาวทอง ที่เปล่งประกายจากภายใน ซึ่งจะป้องกันไม่ให้พลังงานหรือสิ่งมีชีวิตอื่นใดแทรกซึมเข้ามาได้ อิทธิพลต่อการปฏิบัติในยุคปัจจุบัน เทคนิคการเดินทางทางจิตจากแผ่นจารึกที่ เก้า ได้มีอิทธิพลต่อนักปฏิบัติยุคใหม่ในหลายวิธี งานวิจัยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้เริ่มศึกษาปรากฏการณ์ของการออกจากร่าง Out of Body Experience และได้พบหลักฐานบางประการที่สนับสนุนแนวคิดว่า การรับรู้ของมนุษย์สามารถขยายออกนอกขอบเขตของร่างกายได้ ผ่านสถานการณ์ตระหนักรู้ที่เปลี่ยนแปลงไป ศาสตร์แห่งการเข้าถึงจิตสำนึกขั้นสูง แนวคิดเกี่ยวกับระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นในแผ่นจารึกที่ เก้า มีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อศาสตร์สมัยใหม่เกี่ยวกับจิตสำนึก การพัฒนาจิตวิญญาณและการศึกษาสถานะที่เรียกว่าจิตสำนึกขั้นสูง Thoth ได้นำเสนอระบบที่ซับซ้อนสำหรับการยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์ ที่มีความคล้ายคลึงอย่างน่าทึ่งกับแนวคิดในจิตวิทยาเชิงลึก และวิทยาศาสตร์จิตวิญญาณสมัยใหม่ ลำดับขั้นของจิตสำนึกตามแผ่นจารึกที่ เก้า Thoth ได้อธิบายถึงลำดับขั้นของจิตสำนึกที่มนุษย์สามารถเข้าถึงได้ โดยเริ่มจากระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับสูงสุด จิตสำนึกธรรมดา สถานการณ์รับรู้ปกติที่มนุษย์ส่วนใหญ่ประสบในชีวิตประจำวัน ซึ่งถูกจำกัดด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าและการตีความของสมอง Thoth อธิบายว่านี่เป็นเพียงม่านแห่งภาพลวงตา จิตใต้สำนึก Thoth เรียกชั้นนี้ว่าปฐมบทแห่งความทรงจำ ซึ่งเก็บความทรงจำสัญชาตญาณและแรงขับเคลื่อนที่ลึกกว่าที่มนุษย์ไม่ได้ตระหนักรู้ในสภาวะปกติ จิตสำนึกที่ขยายขอบเขต สถานะที่เรียกว่าแสงสว่างแห่งการรับรู้ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อบุคคลเริ่มแหวกม่านแห่งการรับรู้ปกติ และมองเห็นความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกว่าระหว่างสิ่งต่างๆ เป็นจุดเริ่มต้นของการตระหนักรู้ถึงพลังงาน และความเชื่อมโยงที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า จิตสำนึกร่วม collective consciousness ซึ่งเป็นระดับที่จิตของบุคคลเริ่มรวมเข้ากับกระแสความคิด และประสบการณ์ร่วมของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด ท่านสอนว่าที่ระดับนี้เราสามารถเข้าถึงความรู้และปัญญาของชนรุ่นก่อน และรับรู้ถึงแก่นของสัญลักษณ์ร่วมที่สร้างรากฐานของวัฒนธรรมต่างๆ จิตสำนึกแห่งโลก สถานะที่เรียกว่าจิตวิญญาณแห่งไกอา ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อกับจิตสำนึกร่วมของโลกและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนดาวเคราะห์ บุคคลสามารถรับรู้ถึงเครือข่ายชีวิตที่เชื่อมต่อทุกสิ่งมีชีวิต และเข้าใจความสัมพันธ์อันละเอียดอ่อนระหว่างระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม จิตสำนึกแห่งดวงดาว Stellar Consciousness ซึ่งเป็นการขยายขอบเขตการรับรู้ไปสู่ระบบสุริยะและดาวฤกษ์ ท่านอธิบายว่าดวงดาวแต่ละดวงมีความถี่เฉพาะที่ส่งผลต่อพลังงานของจักรวาล จิตสำนึกแห่งจักรวาล Cosmic Consciousness สถานะสูงสุดที่ทอตเรียกว่า การหลอมรวมกับแสงแห่งสรรพสิ่ง ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อโดยตรงกับจิตสำนึกของจักรวาลทั้งหมด ณ จุดนี้บุคคลจะเข้าถึงสภาวะแห่งเอกภาพกับทุกสรรพสิ่ง รับรู้ถึงกฎสากลที่ควบคุมจักรวาล และสามารถมองเห็นเบื้องหลังของเวลาและพื้นที่ เทคนิคการยกระดับจิตสำนึกตามแผ่นจารึกที่ เก้า ทอตได้บรรยายถึงเทคนิคหลายอย่างสำหรับการยกระดับจิตสำนึก ซึ่งหลายเทคนิคมีความคล้ายคลึงกับวิธีการที่ใช้ในหลักปฏิบัติทางจิตวิญญาณสมัยใหม่ หนึ่ง เทคนิคการหายใจที่เร่งความเร็ว และจังหวะเพื่อกระตุ้นพลังงานกุณดาลินี ที่อยู่ที่ฐานกระดูกสันหลังให้ไหลขึ้นสู่สมอง สอง การทำสมาธิแบบคงรูป การจ้องมองวัตถุที่มีลักษณะเฉพาะ เช่นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์รูปทรงเรขาคณิตหรือเปลวไฟ จนกระทั่งรูปภาพนั้นปรากฏอยู่ในจิตใจแม้เมื่อหลับตา เทคนิคนี้ช่วยฝึกการมุ่งความสนใจและการสร้างภาพในใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเข้าถึงจิตสำนึกระดับสูงขึ้น สาม การท่องคาถาเสียงความถี่สูง การเปล่งเสียงที่มีความถี่เฉพาะเพื่อกระตุ้นศูนย์พลังงานต่างๆในร่างกาย สี่ การประสานขั้วตรงข้าม เทคนิคที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติรวมพลังงานตรงข้ามภายในตัวเอง เช่นชายหญิง แสงสว่างความมืด บวกลบ ซึ่ง ทอตกล่าวว่าเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าถึงจิตสำนึกขั้นสูง ห้า การเดินทางสู่ดวงดาว Stellar Journey การทำสมาธิที่ใช้ในการขยายจิตสำนึกไปสู่ดวงดาว และกาแล็กซี่อื่นๆ คำสอนของทอตเกี่ยวกับการยกระดับจิตสำนึกยังคงมีความหมายสำหรับผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณในปัจจุบัน แม้จะผ่านมาหลายพันปีแล้วหลักการพื้นฐานเกี่ยวกับการขยายการรับรู้ ไอการเชื่อมต่อกับจิตสำนึกที่กว้างขึ้น และการค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งกว่าในชีวิต ยังคงเป็นแก่นของการปฏิบัติทางจิตวิญญาณทั่วโลก ในยุคที่หลายคนรู้สึกแปลกแยกจากธรรมชาติและความหมายที่ลึกซึ้งกว่า ไอการศึกษาและปฏิบัติตามแนวทางการยกระดับจิตสำนึก อาจมีส่วนช่วยในการสร้างความรู้สึกเชื่อมต่อ และจุดประสงค์ในชีวิตที่กว้างขึ้น หนึ่งในแง่มุมที่น่าทึ่งที่สุดของแผ่นจารึกที่ เก้า คือการที่คำสอนโบราณกว่าหลายพันปีของ Thoth มีความสอดคล้องอย่างน่าประหลาดใจกับทฤษฎีฟิสิกส์สมัยใหม่ที่สุด อย่างฟิสิกส์ควอนตัมและทฤษฎีสตริง สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามว่า Thoth เข้าถึงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่มนุษยชาติ ที่เพิ่งค้นพบใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้อย่างไร มิติที่ซ้อนทับกัน Thoth ได้อธิบายถึงจักรวาลที่มี เก้า มิติที่ซ้อนทับกัน โดยมนุษย์รับรู้ได้เพียง สาม มิติเท่านั้น ท่านได้บรรยายว่าแต่ละมิติมีความถี่และกฎทางฟิสิกส์ที่แตกต่างกัน และสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมิติที่สูงกว่าสามารถสังเกตเห็นมิติที่ต่ำกว่าได้ แนวคิดนี้มีความคล้ายคลึงอย่างน่าทึ่ง กับทฤษฎีสตริงที่เสนอว่าจักรวาลอาจมีถึง สิบ หรือ สิบเอ็ด มิติ ที่ม้วนตัวเข้าหากันในระดับที่เล็กมากๆ ซึ่งไม่สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยเครื่องมือในปัจจุบัน อนุภาคพื้นฐานทั้งหมดในจักรวาลเช่นอิเล็กตรอนควาร์กและโฟตอนไม่ใช่จุดเล็กๆ แต่เป็นเส้นเล็กๆ หรือเรียกว่าสตริงที่สั่นสะเทือนในรูปแบบต่างๆ และรูปแบบการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกันนี้ทำให้เกิดอนุภาคที่แตกต่างกัน การเดินทางข้ามเวลาและรูหนอน Thoth ได้อธิบายวิธีการงอโค้งเส้นแสงแห่งเวลา เพื่อสร้างประตูเวลาที่ช่วยให้สามารถเดินทางระหว่างจุดต่างๆในอวกาศและเวลาได้ โดยไม่ต้องเดินทางผ่านระยะทางระหว่างกัน แนวคิดนี้มีความคล้ายคลึงกับทฤษฎีรูหนอน ที่เสนอว่าเป็นไปได้ทางทฤษฎีที่จะสร้างช่องทางลัดผ่านกาลอวกาศ เพื่อเชื่อมต่อจุดสองจุดที่ห่างไกลกันมากๆ คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์หรือความบังเอิญ ความสอดคล้องระหว่างแผ่นจารึกที่ เก้า กับทฤษฎีฟิสิกส์สมัยใหม่นำมาซึ่งคำถามที่น่าสนใจ Thoth อาจเป็นผู้มีสติปัญญาที่ล้ำเลิศ และสามารถเข้าใจธรรมชาติของจักรวาล ได้ลึกซึ้งผ่านการสังเกตและปัญญาญาณ คำสอนของ Thoth อาจได้รับการถ่ายทอดจากอารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่า หรือแหล่งที่มาที่ไม่ใช่มนุษย์ ความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาลอาจเป็นสิ่งที่ค้นพบซ้ำๆ ผ่านประวัติศาสตร์แล้วถูกลืมและค้นพบใหม่ ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรความสอดคล้องที่น่าทึ่งระหว่างคำสอนโบราณในแผ่นจารึกที่ เก้า และการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เป็นหัวข้อที่น่าหลงใหลและเป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การศึกษาต่อไป บทสรุป แผ่นจารึกที่ เก้า ของ Thoth นำเสนอมุมมองที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาล และศักยภาพของจิตวิญญาณมนุษย์ แม้ว่านักประวัติศาสตร์บางคนอาจมองว่าเป็นเพียงตำนาน แต่คำสอนเหล่านี้ยังคงมีอิทธิพลต่อผู้แสวงหาความจริงทางจิตวิญญาณจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะเชื่อในความจริงทางประวัติศาสตร์ของแผ่นจารึกหรือไม่ คำสอนเหล่านี้ยังคงมีคุณค่าในการกระตุ้นให้เราพิจารณาความสัมพันธ์ ระหว่างจิตใจร่างกายและจักรวาลในมุมมองที่กว้างขึ้น ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ และ Subscribe ช่องของเราเพื่อติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับความลับแห่งภูมิปัญญาโบราณต่อไปนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับแผ่นจารึกที่ สิบ ค่ะ